พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ อาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงให้เก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหานะครับ แม่ร้อยห้าสิบกว่าพี่น้องเฮามีแต่แม่ท้องนะครับมื้อนี้มีแต่เบอร์ใหญ่เลยนะครับเพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังไดมาหูจักกับตาพ่อเพิ่นสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่องไซสลาเนาะครับเนาะอ้อม เอฟ ซี ของพ่อใหญ่หอยเชียนงัวงามควายงาม มื้อนี้มีควายงามควายใหญ่แม่ทองร้อยห้าสิบขึ้นมีอยู่สองแม่ครับ
ครับ
แล้วก็แม่ทองร้อยสี่สิบกว่าแม่ลูก
ครับ
คือสองรุ่นสาม
ครับ
มีอยู่สองแม่
ครับ
ครับผมก็พอพันอีกตัวหนึ่งนี่หารายการครับ
พอพอพันใหญ่ๆอีกตัวหนึ่งเนาะ
ไงเลยลูกเบิ่ม
นะครับอีกเป็นซีหารายการพี่น้องเฮานะครับ
ผม
พ่อให้พี่น้องบ่ลืมนะพ่อเนาะ
ครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดครับกับใครกดไลค์กดแชร์ล่ะกันอย่าลืมกดกระดิ่งเพราะสิได้ติดตามช้างช่องเพิ่นมีรายการใหม่ๆเข้ามาด้วยครับเด้อ
ครับ
ฝากกดติดตามให้เพิ่นนะ
ครับมื้อนี้วันที่อะไรก็พ่อเฮาไทย
มื้อนี้วันที่
วันที่อะไรเหรอ วันที่อะไรก็แม่
วันที่สิบสามครับสิบสาม
สิบสามเนาะ
สิบสามกันยา
เดี๋ยวเบิ่งก่อน วันที่สิบสามกันยายนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นว่าบ่เพิ่นว่าห้าลังเทือเพิ่นนำเบิ่งบ่ทันว่าท่านว่าวันที่สิบสามกันยายนเด้อมื้อนี้มื้อไทยนะครับ เอาเบอร์โทรพ่อ
ศูนย์แปดสองแปดห้าห้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดบ้านโคกสูงตำบลนาคามอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ
ศูนย์แปด ศูนย์
เฟซกับพ่อใหญ่ห้อยเขียนงัวงาม
ศูนย์แปดยังก็พ่อ
ศูนย์แปดสองแปดห้าห้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
ศูนย์แปดสองแปดห้าห้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด ครับผม
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะ
ครับผม
นะเขารายการแรกได้พ่อ
ตัวนี้เป็นเป็นแม่ท้องเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นเป็นสายอุทัยลอยเลยนะครับเด้อ
ป๊าดพี่น้องเฮา
สายอุทัยลอยท้องที่สอง
เบิ่งเบิ่งบักไงเลยพี่น้องเด้อ
ท้องกับท้องกับเพชรสยามได้เจ็ดเดือนแล้วเด้ครับ
สายอุทัยร้อยนะครับ
ครับ
ท้องกับเพชรสยามได้เจ็ดเดือนแล้ว
ครับสูงร้อยหาที่หาบวกลบ
โอ้หาสิบสี่ขาดป่ะพ่อ
บ่ขาดครับบ่ขาด
หาสิบสี่ว่าขาดเนาะ
บ่ขาดครับ
โอ้โถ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 แม่บักไงเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่บักไงเลยพี่น้องเฮาพูดนะ อ่างอ่างดีเนาะพ่อเนาะ
อ่างดีอ่างไง
โอ้ย
สายอุทัยลอยเลยเด้ครับเนี่ย
โถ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 ว่าธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นเบิ่งในเพียง ปวดนะครับ
ผสมกับผสมกับเจ้าเพชรสยามที่กำลังดังๆอยู่ในนี่นะครับ
พออยากไงเนาะ
ยักษ์ใหญ่เลย
อยากไงนะครับเพชรสยามเป็นลูกชายของรุงเพชรนะพี่น้องครับ
ครับผม
ปวดเบิ่งเอาเลยต้นตัวลำชิง หน้าตาดีสายอุทัยบ่งบอกคักเนาะพอเนาะ
ครับผม
เล็บไง พุ่นน่ะเบิ่งเล็บเพิ่นพี่น้องเฮาพุ่นน่ะเล็บไงขาไง
เจ็ด ได้เจ็ดเดือนแล้วเจ็ดพักยี่เลิกกับบักธิดาใส่ตู้เย็นรอเลย
<laughs> โอ้ บ่เลี้ยงน้องงัวน้องควายนี่ขันบ่มีใบสีดาเนี่ยบ่แข็งเลยที่พอเนาะ
ครับผม
อืมนี่พี่น้องเฮาเบิ่งเปลืองพุ่นน่ะ
โค้งโค้งมาทางนั้นเออโค้งไป เบิ่งการยาง พูดอะครับ
โอ
ใหญ่ห้นาตึ๊บ
พุ่นน่ะเบิ่งหน้าตา
โอ้เที่ยง
พุ่นน่ะสวยๆนะครับสวยๆเลย หน้าตาสายอุทัยพี่น้องเฮาอัตลักษณ์คนชัดเจนนะครับเล็บเล็บแข้งขาดี เอาตำนี้มีเนาะพอเนาะ
ครับผม
บัดนี้ราคาเท่าไหร่พ่อ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
โอ้ร้อยห้าสิบห้าสิบห้าเนี่ย
ร้อยห้าสิบห้าเลยนะครับ
ครับแม่
หายากเลยช่องกับเพชรสยามพร้อม
โอ้พี่น้องเฮานะครับ ราคานี่พี่น้องเฮาได้แม่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นแม่ท้องพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่แม่นแม่มันเด้
บอครับบอท้องเจ็ดเดือนเหรอดิ
ท้องเจ็ดเดือนเด้อพี่น้องเฮาเนี่ยนี่
รับประกันท้อง
อุ้ยท้องเจ็ดเดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
หมุนลูกหมุน
พูดไหมบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเฮาเนี่ย อ่าต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผมยางอ่า
มันจื้นมือนี่ฝนตก
มันจื้น ฝนตกสาวนี่พี่น้องเฮาอีสานบ้านเฮานะครับฝนตกดี จื้นไปเบิดพี่น้องครับบ่มีหม่องยางเลย เนี่ยสถานที่แคบเนี่ยคือให้เบิ่งตัวจริงเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
มันจังได้เบิ่งหลายตัวเนาะ
งาน
ทวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่ท้องเพชรสยามนะครับ สูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบนะครับท้องเจ็ดเดือนนะครับเปิดเปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่น
เก้าพันบาท
เก้าพันบาทราคาเปิดราคาห้อง รับประกันท้องให้รับประกันตำหนิให้
ส่งส่งอีสาน
ส่งฟรีเนาะพ่อเนาะ
ครับส่งอีสาน
ปุ่น
ส่งได้ทั่วไทย
ส่งได้ทั่วไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ส่งฟรีทั่วอีสาน
แต่ว่าส่งฟรีนี่คืออีสานบ้านเฮานี่คือส่งฟรีให้เลยพี่น้องเฮานี่ปุ่นโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาผู้ใดหาโครงสร้างแบบนี้อ้างๆแบบนี้นะครับตัวนี้เลยพี่น้องเฮาเนี่ยไปย่างเอาคอแล้วครับ
ครับขอความ
ป้าดตัวพวกนี้ อ้างไงเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตัวจริงนะครับมาเบิ่งตัวจริง
เน้นมาเบิ่งตัวจริงกันผู้อยู่ไกล
ครับ พูดหน่อยไหมพี่น้องครับพูด เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ่งตัวที่สองของรายการแม่ท้องคือกันว่าพ่อเนี่ย
แม่ท้องครับ ท้องที่สองคือกัน
ท้องที่สองคือกัน
ท้องกับไอยาลา
ผสมตัวป่ะพ่อ
ผสมตัวครับ
ผสมตัวเนาะ
ผสมตัวครับ
อายาร่านี่เป็นลูกชายของเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเจ้ากับหมอเหมียวขอนแก่นพี่น้องเฮา
ได้เจ็ดเดือนนี่กันนะครับนี่
เจ็ดเดือนผสมตัวมาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ย้ำว่าผสมตัวมานะครับคือพันธุกรรมเพิ่นนี่ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนชัดเจน
ยักษ์ใหญ่เลยเนาะ
ครับมีใบครับมีใบ
ยักษ์ใหญ่ขอนแก่นเลยนะครับเจ้าไอ้ลูกชายเจ้าไม้นี่เจ้าอายาร่านะครับ
มีใบ ครับผม
บานนี้ตัวนี้นี่ลูกตัวที่สองในท้องนะพ่อเนาะ
ลูกตัวที่สองครับ
จักเดือนก็พ่อ
เจ็ดเดือนเลยด้วยครับ
เจ็ดเดือนคือกัน
ครับผม
แม่ แม่นี่แม่ เงาตัวนี้เนาะ
เงาไง
เงาอาดลาดเลยพี่น้องครับ
ความสูงปักอยู่ความสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบสี่บวกลบ
ร้อยห้าสิบสี่บวกลบ
ครับ
ร้อยห้าสิบสามบ่ขาดเนาะ
บ่ขาดครับบ่ขาด
พี่น้องเฮานะครับนี่เลย
การบวกการลบนี่ก็คือย้ำยืนดีก็ได้เกิน
ครับ
ย้ำยืนบ่ดีก็ได้ลดได้ที่ไหมครับ
อยู่ที่จังหวะควายยืนนะครับพี่น้องครับ
มันจะ อยู่ที่จังหวะควายยืนบวกลบได้สองเซน
อ่าก็ธรรมดาก็ต้องมีบวกลบพี่น้องเฮาสิไปเป๊ะเป๊ะเป๊ะบัดไปวัดนั่นบ่ตรงกับหลายนะครับ
ครับผม ครับ
บ่ตรงกับหลายพี่น้องครับเนี่ย แต่ว่าการบวกการลบนี่เส้นเดียวพอเนาะพอเนาะ
เซนหนึ่งสองไม่เกินสองเซน
บวกกันสองเส้นเนาะ
ครับครับไม่เกินสองเซน
นะครับ นี่เลยพี่น้องเฮา จักบาทวันนี้พ่อ
แบ่งให้พี่น้องไปอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องเฮา
ร้อยห้าสิบสี่ผมนี้ครับ
ร้อยห้าสิบสี่บวกลบนะครับรอ
ทองกับไอยาลา
เบิ่งในพี่น้องครับเอายืนลูกยืนยืนพ่อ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 ขอดูหน้าหน่อยอุ้ยเบิ่งในพี่น้องเฮาพุ่นนะ
อยู่ในท้องเป็นหลานเจ้าไหม
นะครับเพิ่นผสมตัวมาเด้อพี่น้องเด้อชัดเจนนะครับตัวนี้ชัดเจนเลย เจ้าอัยราเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ หนึ่งแสน
ห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้าพันบาทโอ้เหลือกจอเหลือกจอขามันพ่อ
เรียกจอตัว
มันมันเลยบ่อยากอยู่
เออ
นี่นะครับช่วงนี้หนาฝนเด้อพี่น้องเด้อแถวบ้านผมแถวสารคามนะครับฝนตกดีพี่น้องครับ
เนี่ยมันมี
เป็นบางหมองหรอกว่า
มันมีเหลียกอยู่สองตัว
<laughs> ตอนมันอยู่นี่ตี
เออ
เนี่ยนั่นอยู่ขาหลังมันนะพ่อพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะโอ้ปันต่อรถเหลือกกระไดมักไง พี่น้องครับเอามาเน้นมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเน้นมาเบิ่งตัวจริงนะครับ แต่ว่า ตัวนี้คือ ผสมจริงกับเจ้าอายาล่ามานี่มัน
ผสมจริงกับเจ้าอายาลา
มันมันหยักไงบวกหยักเลย อืม
ว่าถือว่า
โอ้ยก็ถอดเกือบตีนะไข่เนาะ เอาแสวันนี้แม่ควายกระตื้นทนละ นี่พี่น้องเฮานะครับยักษ์ใหญ่เลยตัวนี้เนาะ
นี้เอาละ
ร้อยห้าสิบสี่บวกลบนะครับ สวยๆเลยตัวนี้หนึ่งแสนห้าหมื่น
เก้าพัน
เก้าพันบาทราคา
ยกคู่รถพิเศษ
แน่ ตัดออกได้บ่ปลายมันน่ะ
บ่แน่แล้ว
<laughs> พี่น้องเฮานะครับผู้ใดอยากได้เหมาะเหมาะเลยคือมือใหม่บ่แม่นมือใหม่อ่าแต่ก็ทั้งมือใหม่ล่ะก็ทั้งผู้ที่โละควายน้อยออกอยากได้แม่ใหญ่จังซี่พี่น้องครับบ่แม่นว่าสิไปซื้อควายบ่ทันผสมหรือผสมบ่ติดหรือหยังมาเอาแบบนี้มันจังบ่ได้ขึ้นยาก
ครับผม
แนวซื้อควายแม่ใหญ่มาแล้วบ่ทันติดท้องบัดนี้เทียบว่าสิไปผสมติดมันหมดเงินอีกเป็นสี่ห้าหมื่นพุ่นดิแม่นบ่พอ
อันนี้คือซื้อไปได้เลยเด้อครับ
อันนี้ซื้อไปได้เลยพี่น้องเฮานี่มาตรฐานนะครับตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
ตำหนิไม่มี
บ่มีครับขันมีตัวใดตำหนิมีมีตำหนินิดๆน้อยๆก็สิบอก
ส่งฟรีอีสานส่งได้ทั่วไทยเนาะ
ส่งได้ทั่วไทย
เล็บเล็บดีพี่น้องเฮาเห็นชัดอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นยืนอยู่ปูนนะครับมื้อนี้ อ่าอยู่ดินเพิ่นโอ้เดี๋ยวผมถ่ายกันก่อนปฏิว่าใส่อิสระ
เนี่ยเนี่ยฝนตกฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ
แม่นบ่เบิ่งพี่น้องเฮาเป็นตมหมดนะครับมันถ่ายบ่ได้ พี่น้องถือว่าเห็นเล็บเนาะพอเนาะ
ครับผม
อ่านไปเฮาเบิ่งตัวต่อไปเลย แม่บอกไงพี่น้องครับบู๊ยบุญนะ
แม่คนนั่น
เอาพี่น้องครับบาทนี้เบิ้งตัวที่สามของรายการไล่เรียงมาเลยครับพ่อ
ตัวนี้ก็ซื้อสองรุ่นสามด้วยกันนะครับเด้อ
ตัวนี้ซื้อสองรุ่นสามเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ใหญ่ปานไหนแม่เพิ่นนี่
แม่เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบบวกลบ
โธ่
น้องเพิ่นเพิ่นมีลูกลูกสาวซื้อน้องกุ๊กไก่
เนี่ย
เออลูกเจ้าไม่ได้เดือนหนึ่ง
น้องกุ๊กไก่
ครับผม
ได้เดือนหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาบัดนี้แม่เพิ่นเป็นสายใดนี่พ่อนี่ขึ้นใหญ่จังแต่
แม่เพิ่นเป็นสายเก้าเจริญเลยครับ
อื
ลูกแรกฟันแท้หนึ่งคู่
ม ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับเป็นควายลูกแรกพี่น้องเฮาบ้านบ้าน
ครับอนาคตอนาคตร้อยห้าสิบหาแน่นอน
อ่าหน้าคดกายว่าสูงใหญ่เนาะ
ครับ
นี่เลยพี่น้องครับแต่ว่าเป็นควายที่เล็บใหญ่นะครับกระดูกกระเดี่ยวใหญ่มากตัวนี้เป็นควายโครงสร้างนะครับ
เพื่อผมสา
เป็นควายโครงสร้างดีนะครับได้การอยู่ตัวนี้ลูกสาวเก่าเจริญนะครับมีลูกตัวมีลูกตัวเมียเดินตามเป็นลูกเจ้าใหม่เนาะ
ได้เดือนหนึ่ง ลูกเจ้าไม่
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
ลูกลูกแรกนะครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
นี่เลยพี่น้องเฮานะครับจักบาทบัดนี้พ่อตัวนี้
เปิดไว้อยู่ที่เก้าหมื่นแปดพันบาท
โอ้ผู้ใดมีงบมีทุนตัวนี้เป็นเจ็บเด้อพี่น้องเด้อ ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อต่อเอาต่อเอา
ตะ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 ลูกกับเขาจะได้เดือนเดียว
นะครับเป็นต่อเอาพี่น้องเฮาเพราะว่ายังว่าตีเพิ่นเป็นควายโครงสร้างดีๆกระดูกใหญ่ๆนะครับ
ดู
แล้วหน้าเขางามพร้อมนะครับเดี๋ยวให้น้องเพิ่นจูงเดี๋ยวนี้กำลังเพิ่นเพิ่นอยากหวงลูกอยู่จังไงพี่น้องเฮานี่
นั่นนั่นลูกเพิ่น อันนั้นลูกเพิ่น
เนี่ยลูกเพิ่นนะครับน้องกุ๊กไก่น้อยเนาะ
น้องกุ๊กไก่
โอ้
หมุน ยางยางให้เพิ่นเบิ่ง
อืม หางเลิกลามดีโครงสร้างใหญ่นะครับควายแม่นี่โครงสร้างบักใหญ่เลย
อนาคตร้อยห้าสิบห้าแน่นอนครับ
เอายืนก่อนลูกยืนก่อนยืนก่อนขอดูหน้าก่อนเออโอ้วงเขาขั้นซ้อนบักย่างสวยเลยพี่น้องครับพุ่นน่ะ เบิ้งในเปียงบู๊ยสวยมากสวยมากตัวนี้นะครับโครงสร้างใหญ่ดีร้อยห้าสิบบวกลบเนาะ
ครับตัวแม่เพิ่นเป็นลูกเก่าเจริญนี่ครับ
ครับเฉียวคู่เดียว
เดี๋ยวหัวจะขึ้นคู่เดียว
เฉียวคู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับใหญ่มากเก้าหมื่น
เก้าหมื่นแปดพันบาท
เก้าหมื่นแปดพันบาทพี่น้องครับเป็นราคาเปิดราคาห้องแล้วก็ราคาส่งฟรีให้อีสานเฮาเนาะ
ครับผม
นี่เลยนะครับ
ยกสามยกสี่ไปตั้งฟาร์มพิเศษ
นี่ผู้ใดอยากได้ง่ายๆคือมาเรียกก็เลยอยู่นี่เลย
อยากอยู่นี่เลยครับ
นะครับผู้ใดอยากยกตัวใดอยากจับตัวใดใส่ตัวใดนี่มีราคาพิเศษให้อยู่แล้ว
ได้เลยครับ
พิเศษแพงกว่าเก่าสิพ่อ
บ่ครับถือตัว
ถือกว่า
บ่คือก๋วยเตี๋ยวเด้
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวกับพิเศษแพงเด้แพง
เออเออเมียนซัมพ่อผมว่า ขันไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่สั่งพิเศษนี่ได้แพงนี่พอเนาะ
แพงเด้แต่ว่านี่พิเศษพิเศษลดราคา
โอ้พิเศษถือกว่าเก่าอีก
ถือก็เก่าตัว
โอ้เป็นแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่คือก๋วยเตี๋ยว
มันมันมันแยกบ่ได้แต่ตะมูท้องละมันแยกลูกบ่ได้
โบ <laughs> มันอยากรู้อะไรหมูทองตี
เออต้องเอาไปต้องกัน
เอา ไอ้มันขอดก็นะพอเนาะ
ครับผม
โอ้เป็นไดพี่น้องเฮานะครับเอาทวนเด้อพี่น้องเด้อร้อยห้าสิบบวกลบฟันแท้หนึ่งคู่นะครับตัวเพิ่นเป็นลูกสาวเก่าเจริญนะครับแล้วก็ตัวยางน้ำก้นเพิ่นนี่คือลูกแรกเป็นลูกของเจ้าไม้นะครับได้เดือนเดียวพี่น้องเฮานี่
ได้เดือนหนึ่งได้เดือนหนึ่ง
หูจะได้มันใหญ่อย่างเดียวพ่อ
ยังวานบ่
มันหนักหูติเหรอ
มันหนักหูว่าเพิ่นเพิ่นฮ้อนแดด
บู
ฮ้อนแดดหนักหูตาสะเลย
โอ้ หนักหูพี่น้อง
ดอกเขาบักไงได้ครับขนาดจะได้เดือนเดียว
ดอกเขาคือตัวผู้เนาะ
ครับขาขาไก่ไงไก่เงาดี
เอาพี่น้องเฮาพิจารณาเอานะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทราคาห้อง
ครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีอีสานนะครับส่งได้ทั่วไทยไปเข้าคอกเลย
บอกมาลูกเทียบเพื่อนเนี่ย
เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ้งแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกเด็ดๆอีกแม่หนึ่งพี่น้องครับ เอารายละเอียดมาเลยพ่อ
ตัวนี้ซื้อสองรุ่นสามนะครับ
ครับ
ลูกเพิ่นเพิ่นมีลูกยางน้ำก้นนั่นได้ซี่ที่เขาหาเดือนเป็นลูกไซไอ้ฟ้าประธาน
ลูกชายฟ้าประทาน
ครับผม
ซีสิเขาหาเดือนเนาะ
ครับผสมเพชรสยามไปในหนึ่งเดือนเลยด้วยครับนี่
ผสมเพชรสยามไว้แล้ว
ครับผสมอยี่ท้องเพชรสยามในหนึ่งเดือน
ได้หนึ่งเดือนผสมกับเฮาเนาะพ่อเนาะ
ผสมอยู่นี่แหละครับ
โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งพุ่นนะ
ความสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบลูกแรกว่าพ่อนี่
ลูกแรกครับลูกแรกของยางต่ำ
ลูกแรกเนาะ สดดีเด้อพี่น้องเด้อสดดีเลยแล้วได้อ้างได้ยาวเนาะพ่อเนาะ
ไอ้ไอ้ขอแก้ลูกลูกที่สองครับ
โอ้ลูกที่สองตี
ลูกที่สอง
อ๋อลูกที่สอง
ป้าประธานลูกที่สอง
อ๋อในท้องนี่เป็นตัวที่สามที่สิไปนี่
ตัวที่สามสิไปครับ
โอ้โอ้เง่าเง่าพี่น้องเฮาเง่า ตัวนี้นะครับชิงดีดีพุ่นอ่ะเบิ้งในเปียง โอ้ยเบิ้งว่าเบิ้งลูกเพิ่นเดี๋ยวลูกเพิ่นสิหนีก่อนนะครับลูกนี่ท้ายนี่สั้นครับเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยบักนี่
ท้ายนี่ยกเธอเลยเลยพี่น้องครับพุ่นอ่ะ
เตะเรียกเลยดื้อก็ดื้อมึนก็มึน
เว้ย <laughs>
หมอกลับไปถ้าไปเป็นพอพันธุ์เนี่ยครับสายประกวดได้เลยดิ
โอ้ โอ้โธ่เบิ้งในเปียงหนัง
เบิ้งดอกเขาบนเสียงหนา
หนังข้อนะครับดอกเขาบักแง่หนังข้อบักหลายพี่น้องเฮาพุ่นอ่ะท้ายยกสูงนะครับสูงเกิงเดืองเลย
กินดีดีกินเก่ง
เบิ้งขนาดพื้นเพียงๆเลยพี่น้องเฮาเนี่ยคุณ โอ้
แม่เพิ่นได้อ้างได้ไงได้หาได้งาม
หันหน้ามาลูกวะเนี่ยหันหน้ามาเลย
โค้งโค้งลูกโค้ง
หันหน้ามาเลย ขอดูหน้าสวยๆเพิ่นหน่อย เบิ้งในเบียงถ่ายลูกคนป๊าดค่อยหน่อยตัวนี้ไหม อ้าวยืนแล้วครับพ่อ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 ยืนก่อนยืนก่อน ขอดูหน้าสวยๆหน่อยพูนพี่น้องเฮาตกซะล่ะ <laughs> โอ้หน้าบางงามพี่น้องครับพูนน่ะ เบิ้งในเบียง หน้างามมากตัวนี้ สวยๆเลย ลูกที่สองยางน้ำกลนเนาะพ่อเนาะ
ลูกที่สองยางน้ำข้น
ลูกตัวที่สามสิไปนะครับ
ตัวที่สามสิไป
ผสมกับเพชรสยามไปแล้ว
ผสมเพชรสยามไปได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้ว
ครับผม
โอ้แม่นี่เห็นทรงผมเห็นตัวเนี่ยผมหนึ่งวันค่อยผู พูดนะพี่น้องเฮา
เขางามเนี่ยครับ
เขาเปิดกว้างนะครับบักไงอัตลักษณ์บักงามสามอ่องสวยๆเลยตัวนี้
ตาเพิ่นกับแต้มเด้นั่น
เนาะ
แก้มเพิ่นกับจำคอเพิ่นกับอ่องถุงน่องเพิ่นกับขาวเด้
อ่า ขาดกำไรครบเบิดเนาะ
ครบเพิ่นได้ครับหู้กับหู้เที่ยงกับเที่ยง
บาท จักบาทพอตัวนี้
เปิดไว้อยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
รอดได้ปะ
คุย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 
ตัวกุ้ย <laughs> เจ็ดหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อราคาห้องถ้าพอเพิ่นนะครับ ได้เง่าบ่คักนะครับเอาลูกสาวจุงมาอีกลูก
ได้ไงได้เงาได้อ่าง
อ่าจุงมาจะเออพ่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 อนี่ขาหลังขาหลังครับขาหลัง ตึง อู้เง่าคักเง่าเนี่ยพี่น้องเฮาเบิ่งในเปียง
นั่นลูกเพิ่น
เต็มพื้นลือเลยครับพุ่นนะ
แขนอ่อนลงแล้วเพิ่นเมียแล้วลูกอ่ะ
ลูกก็งามให้ลูกก็ดี เป็นไดดอกเขาบักย่างไงนะครับหูฟอนล่ำตัวนี้ลูกเพิ่นเนาะ โอ้สวยๆเลย
ได้เวลานอนเว้นได้เวลานอนเว้นเพิ่นเลยเนี่ย
นั่น
ตาเทิบเขาเทิบเขา
<laughs> <laughs> อันนี้เอามาตากแดดเพิ่นสิฮ้อนเด้เนาะพ่อเนาะเอาเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
ราคาห้องต่อรองได้ส่งฟรีอีสาน
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่
เอกสารครบเป็นพ่อพ่อนี่
ครับผม
นี่พี่น้องเฮานะครับไปเขาคอกเลยไอ้น้อยๆนี่เศร้าแล้วไปปลาไปมันนอนต้มบัดนี่ โอ้ยโอ้ยพ่อก็หาว่ามันดื้อบ่ดื้อดอกติดตามเศร้าๆนี่
ฮะ
มันบ่ดื้อดอกติดตามมันหูคือหยังนี่ เมื่อดากสั้นเธอเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
ไม่ดื้อหรอก
มันบ่ดื้อดอกมีได้แขกดิ เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ่งตัวสุดท้ายของรายการพี่น้องครับพระเอกใหญ่นะครับบ่ได้หัวใจศิลป์พี่น้องครับเนี่ย เหมาะกับผู้ที่อยากได้ไปเป็นพอคุ้มฝูงนะครับหรือว่าเอาไปเป็นพอพันธุ์ทับรับจ้างพี่น้องครับใหญ่มากนะครับตัวนี้แล้วหนารอคักรอเนี่ย
ไงครับไง หนาตึบ
อุ้ยเล็บไหม
เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อพรพันล้านเหรอ
พูดนะ เจ้าพรพันล้าน ลูกลูกเต้าเล่าไผ่กับพ่อเนี่ย
ลูกชายของเพิ่นเพิ่นป๋าเบิ่มเพิ่นว่าป๋าเบิ่มพันล้านก็
โอ้ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะ
เพิ่นล่วงลับไปแล้วบัดนี้เพิ่น
พี่น้องเฮานะครับ
เพิ่นเอาลูกชายไปถ่ายอยู่
พุทธ นี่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 ตัวนี้นี่นะคือพอพักเลยนะครับ โอ้ยเขาเพิ่นไหม ป๊าดพี่น้องเฮาเดี๋ยวผม
ผู้คักเคียงคัก
เบิ่ง พูดน่ะบ่ปากบ่ตีงบ่หยังจังแนว <laughs> โอ้ บ่ได้เปียง
ประกันความสูงร้อยหกสิบห้าเลย
ร้อยหกสิบห้าประกันความสูงพี่น้องครับเบิ่งเล็บเพิ่นพูดน่ะเล็บบักไงนะครับกำไรแขนกำไรขามีครบเลยร้อยหกสิบห้านะครับตัวนี้ อายุเพิ่นจักปีแล้วพ่อเนี่ย
ห้าปีแล้วครับ
ห้าปีเนาะ
ครับผม
โอ้ให้กำลังให้ลูกนิ่งเด้อพี่น้องเด้อคนเขานี่นาได้บุนี่พ่อนานาแปดบ่
บ่ครับบ่เทิงดอก
ถึงบ่
อยู่หน้าห้าหน้าหกแล้ว
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับผมเออคนมันอยู่หน้าหกอยู่หน้าเจ็ดอยู่
ประมาณนี้เนาะแต่ว่าไอ้
ครับผม
คนเขาเพิ่นเคลื่อนมาหยังมองมองเปิ้นมันใหญ่เนาะ
เปื้อนไงครับเปื้อนไงเขา
เปิ้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเขาเปเด้อ
เขาโค้งเขาเงา
บ่แม่นเขาเปเปเด้อพี่น้องครับอันนี้เปิ้นใหญ่ดีนะครับตัวนี้
เป็นที่ออกเขาแบบคาราบาว
โอ้ขั้นซ้อนใหญ่
เขาสวยเขางามเลย
รอๆเลยนะครับเอาให้เบื้องหน้าแล้วไปเบื้องข้างๆบานนี้พี่น้องครับบานนี้
รอเลยครับ ครับหู้เที่ยง
เดี๋ยวพาพี่น้องยางเบื้องข้างๆเด้อพี่น้องเด้อ
เบื้องหลานสาวบายจับลูกเด่นชูมือ
อันนี้ อันนี้คือพี่เลี้ยงเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
พี่เลี้ยงมาจากไหน
โอ้พูดน่ะ เบื้องพี่เลี้ยงเพิ่นพี่น้องเฮาโอ้ย
พี่เลี้ยงประจำฟาร์มพี่เลี้ยงเขาสนามประกวด
โทษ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  เพิ่นสวดบ่นอนนี่พ่อ
ผู้ใดครับ
หลานสาวตัว
<laughs> กะหลานสาวโสดอยู่ครับ
<laughs> พี่น้อง เอฟ ซี ปฏิธรรมนะ
โสดครับโสดเพิ่นหัวตะยุมดเพิ่นหัวตะยุมสาม
โอ้พี่น้องเฮานะครับ เบิ่งเนี่ยอยู่มสามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เลิกเรียนมาตัวจัดเขาคอกกล้วยเลย
สามารถบังคับควายนะครับสามารถเลี้ยงควายดูแลควาย
ตัวไหนมัน
ทั้งงัวทั้งควายอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเต็มคอกเลยนะครับ
ครับตัวไหนมันดื้อเพิ่นเดียวออกมาฝึกฝึกจนหูจนเคียงครับ
อืม
เคียงทุกโต
ยังไงก็เพิ่นก็ปีนหลังขึ้นชี้เตี้ยน้องสิเนาะ
ครับมือนี้มันฮ้อนพิษสู้มือเพิ่นก็ขี้เล่นแล้วเนี่ย
อืมโธ่ ป้าตัวร้อยหกสิบห้าประกันความสูง
ครับผม
นะครับลูกชายเบิ้มพันล้านห้าปี
ห้าปี
ตัวนี้พอแบ่งพี่แบ่งน้องยักบาทครับ
เปิดไว้อยู่ที่เก้าหมื่นแปดพันบาทเอาไปเป็นพอพันเลย
เอา บ่พอแสนติ
บอกครับ
ป้าตัว
กันห้องแสนกับสิขอต่อล้วนมาคือเก่าไหม
เลยห้องให้เลยลองห้องรอดให้เลย
ให้ล่องรอดให้เลย
เป็นไดพี่น้องครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้มันมีบักมีมีพอพันอีกตัวหนึ่ง
อ๋อมีมีลูก
ของป้าประธาน
ลูกฟ้าประทานอยู่เนาะมีลูกอ่าที่เฮาผสมอยู่นี่เนาะ
อายุสามปีแล้ว ตัวนั้นที่เดินสายประกวด
อืมเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งไข่เพิ่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไข่ใหญ่เนาะพอเนาะ
ใครไงใครเสมอ
ไข่ใหญ่แล้วก็เสมอดีพร้อมนะครับเบิ้งเอาเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะไข่บักใหญ่นะครับเสมอดีเอาหางพัวเลิกลามดีต้นตัวล่างชิมลำชิงดีนะครับเป็นลึงเป็นหยังนี่กระชับดี
กระชับดี
บ่บ่ย่านบ่ย้อนนะครับ
ครับ
นี่เสียนขึ้นแม่นด้วยนะพอเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โธ่มีพี่น้องเฮาเอามาผสมบ่ล่ะพ่อน้ำบานเฮา
บ่เนี่ย
จักบาทได้พอเจ็บน้ำเพิ่นจักบาท
พันเดียวครับ
พันเดียวเนาะ
ห้องละพัน
ท้องละหนึ่งพันเจ็บเฮาเจ็บอยู่นี่เนาะ
ครับผมเขียนมา
นะครับโอ้พูดน่ะพูดน่ะ
เขียนมาเขียนมา
หูหูหูเอายางออกมาลูก
ยางอ้อมยางอ้อมโค้งไกลๆ
วิดควายบ่เนาะบัด <laughs> โอ้พ่อสิว่าได้เฮ็ดพะล้านยาวกว่าเก่าอีกติบัดนี้
พี่เด็กโครงการเสียไปพี่ละ
เด้โอ้โถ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 เบิ่งในเปียงเอ้ยใหญ่คักใหญ่คักใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเฮา
ง่ายครับง่ายครับ
พูดน่ะอ่ายืนเลยเบิ่งในเปียงเอาพี่น้องครับมันได้ท้ายด้านเดียวเด้อพี่น้องเด้อมันจะย้อนเสียงจังน้อยพี่น้องครับมันเลย
เออพอพอ
มันไม่สถานที่เฮาบ่ได้นะครับ
มันจืนทั้งลัง
เนี่ย เน้นคือมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเน้นคือมาเบิ่งตัวจริงนะครับอยู่หนาวทางพี่ลูก
อยู่หน้าไปทั้งนั้นเออเอาหน้าตรงๆเออ
เอ อนั่นละนั่นละนั่นละหล่อมากหล่อมากนะครับตัวนี้รอๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเก้าหมื่น
แปดพันบาท
แปดพันบาทราคาห้องนะครับลูกชายป๋าเบิ้มพันล้านนะครับพ่อฮัทเทียเพิ่นเอ่อเพิ่นอยากแลกอยากเปลี่ยนสีได้บ่
ผม ครับ
โทรมาคุยเนาะ
คุยกันคุยกันครับ
คุยกันเนาะ
ครับผม
ยังโทรมาคุยรายละเอียดเชิงลึกเนาะ
ครับผม
นะครับเขามาเบิ้งเขามาเบิ้งตัวจริงพี่น้องเฮานะครับ
ตัวจริงผมว่า
หรืออยากแลกอยากเปลี่ยนไอ้พอเคนมีควายผู้น้อยอยู่สามสี่ตัวอยากเอาออกเอาตัวนี้ไปคุ้มเลยว่าซั่นได้การนี่เนาะพอเนาะ
ได้ได้ครับได้
นี่นะครับพี่น้องเฮา
จะคอยคุยกัน
อืมโอ้ใหญ่พี่น้องครับเอาอีกรอบนะพอที่อยู่เฮา
บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะเบอร์โทรกะศูนย์แปดสองแปดห้าห้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดหอยเคนงัวงามเฟส
นะครับนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อติดตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ยี่พ่อใหญ่เคียนหัวงามนะครับเบิ่ง
อย่าลืมกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามทางช่องเพิ่นมีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมนะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับมื้อนี้ฝากไว้สำหรับนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ